สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับนางงามเหมือนเดิมนะครับ แต่ช่างแต่งหน้าของเราเป็น ผมไม่เห็นเลยแป๊บนึง ช่างแต่งหน้าของเราเอาไว้เห็นเลยแป๊บนึงในช่างแต่งหน้าของเราเป็นคุณแม่ขมิ้นนะครับวันนี้คุณแม่ขมิ้น
ทำผม
อ๋อเออทำผมทำผม แล้วคุณปล่อยแต่งหน้าเป็นไร
เปล่า
เออพอไอ้เก้งชอบเยอะ พี่อ้ำนะครับพี่อ้ำแต่งหน้านี่พี่อ้ำนะครับอันนี้ลุคแรกของเราก็จะเป็นแบบสไตล์ใสๆนะเป็นแบบอกโมเดลนะครับ อันนี้น้องพรีมน้องมวยของเราเอง ครับยังเรียบร้อยเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวไปดูลุคแรกกันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะมีการถ่าย portrait ส่งกองนะครับ
อีหมวยเอ้ย
อ่าอะไรนะอะไรนะ
แต่งตัวโป๊ยังไงก็ยังดูบายบายเนี่ยอยู่
เว้ยแต่สวยนะ
เนี่ยอินดี้หันมาดูเนี่ยเขาคือซันซิลสีแต่เรามันไม่ใช่ตอนนั้นนะเราเหมือน
โอ้ยไม่เห็นด้วย
อย่าหัน
อ่าอันนี้คือลุคแรกของเรานะคะเป็นเดรส อ่า ใครทำเออเออไม่ใช่มึงจ้าเออ
เล็บหนูคือสวยมากอีนี่มงแน่ ใส่ยังไงก็ได้
<laughs>
เอามุมก่อนเลยไหม
เออ
แบบวิธีบีบของพวกเรานะคะ
เออ
หนึ่งสองสาม feel สวยไม่มีเวลานั่งคิด
เออขอสวยเลยอ่ะอันนี้คือ
เหมือนอีนั่น
reference ของเรานะครับ
แม่บังไฟ
อ่าคุณแม่เขาเต็มที่มากนะตอนเนี้ยอ่ะดู
สวย inner ดี หน้าเหมือนกูตอนเด็ก
โอ้โห มาทำมาหน่อยดิเออเออ
สวยนะแม่ ยิ้มแบบ
เออ ยิ้มยังไงนะยิ้มยังไงนะ
อ่ะ
เรารู้ปีนี้ทำไมพี่เอ็มเลือกอีหมวยเพราะอยากหน้าเหมือนอีหมวยปีที่แล้วอยากหน้าเหมือนอินดี้
เออ
เออ
จริงเหรอเปลี่ยน
กูจะทำตาค่ะ
taste ไปเรื่อยๆทำตาโอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย
เรื่อง Photoshop ไว้ใจวรรณโกะ
<laughs> ทำเองเหรอ Photoshop เองเลยเหรอเออเลิศเออเลิศ
สุด โห
เออเออ
เป็น feel แบบงงแน่ไอ้สัตว์แบบในใจอะลูก
เออเออ
อยากทำท่าไหนทำไปก่อน เดี๋ยวสวยไม่สวยเดี๋ยวบอกเอง อยากทำกระต่ายลิงเลิงอะไรมึงทำไปก่อนเลย
อ่าอันนี้อีกหนึ่งลุคนะครับเขาเรียกว่าลุคเดินตลาดอาหารมา เดินตลาดเออเออเดินตลาด
เออ เออ
เออ อ่ะรอ
เอาจริงถ้าสมมติว่ากูไปเดินตลาดแล้วกูเจออย่างกูตบนะ
<laughs> ตบเลยเหรอ
ตบเลย
แม่ก็ชอบตบคนอื่นเขาไปเรื่อยอ่ะ
เออเออเออกระโดดกระโดดเอาอีปล่อยกระโดดไปดิ
เหมือน
โอ้โห
เหมือนเด็กดื้อไอ้ที่เราเหมือนแบบเหมือน เหมือนขโมยของเขา ป้านี่เท่าไหร่คะป้า อันนี้เท่าไหร่คะแพงจังอีดอก เก็บของเธออีสัตว์
โอ้โห
เนี้ย
เออ
ค้างไว้เลยนะ
เออ
เออ
แม่ลองตั้งคออย่างนี้เลยว่าขึ้นขึ้นไปนิดนึงอ่ะ
เออ ตั้งคอขึ้นมานิดนึงตั้งคอ เออ ดี
เออ
ดีเอาเลยอย่าขยับ
อย่าขยับ
เออดีเออ
ไปทางนั้นเลยขยับแค่ถุงขยับแค่ถุง
เอาละเทรนเออโอ้ตายห่าแน่
ฮึบเอออ่ะหนึ่งสองสามฮึบ
นางงามบ้านไหนไม่รู้นะครับแต่บ้านนี้คือเรียน ตลอดหนักกว่านางงามไม่รู้เรื่องเรื่องเรียนในที่หนึ่งนะครับตอนนี้คืออ่านหนังสือเพื่อจะมาสอบ
อันนี้คือสอบด็อกเตอร์นะคะสอบวิจัยวัคซีนซีโนแวค
โอ้โห โอ้โหตั้งใจเรียนมากอันนี้ต้องสอบใช่ไหมครับ เอออาเต็มสู้ๆเต็มที่เปลี่ยนดีๆนะผมเอาสวยๆนะ
ยื่นคอนิดนึงหนู
ตอนนี้น้องสอบอยู่นะครับทุกคน
ลุ้น
ทุกคนต้องเบาเสียง เออโอเคโอเค อ่าตอนนี้ก็น้องสอบเสร็จแล้วนะครับต่อไปกันทำงานต่อกันเลยครับทุกคนต่อไปไปชุดไทยสอบวิชาอะไรเหมือนเมื่อกี้นี้ อ่าอะไรเงี้ยตัวโกไซมา เออ
อาริกาโต
งำอะไรเงี้ยโตสิบรอบยังไม่เสร็จ <laughs> อันนี้คือชุดไทยนะครับทุกคน
ใครข้างหลัง
แม่ตาโตตรง
ผมนี่ประมาณห้าชั่วโมงยังไม่เสร็จสักทีนะ
หัวเบี้ยวถ้าเป็นช่างคนอื่นเขาตบใหม่อีนี่ให้นางงามหันข้าง
<laughs> อยู่ริมอยู่ริมเออสอนสั่งสอนสั่งข้าแมวด้วยข้าแมว
หมวยหมวยนี่แหละกูเลยไม่ต้องเก่งหมายถึงว่าไม่ต้องแบบบล็อกขนาดเนี้ย
โอ้โห
เออวีนน้องวีน
เออวีนวีน ขอเทคนิคหน่อยสองคนคือชุดไทยต้องถ่ายยังไง ไม่ได้ <laughs> อันนี้เรียนนาฏศิลป์นะอาคามินทำยังไงเทคนิคการแบบถ่ายชุดไทย
ไม่รู้ว่า
เอา
ปล่อยอ่ะอ่ะปล่อย
แอนตัวขึ้นอย่างนี้ตอนแรกเลยอย่างนี้
เออเราใส่เสื้อในปะ
ใส่ ดูออกเหรอแล้วมือเนี่ย
หมวยจะกินเต็มร้อยไหมลูก
<laughs> โหอันนี้คือดูแลดีมากแต่ผมเบี้ยวอ่ะ
อีนี่ทำงานอย่าเลยโดนด่าเรื่องผม
เออผมเบี้ยวช่วยนางงามสุดๆไปเลยนางงามกิน เอ็มร้อยหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้หลบดีดไม่หยุดดีมากทำงานดีมากเออ
เออ มาแล้วมาแล้ว
อ่านี่คือบรรยากาศการบิวนะครับ
หน้าคือยิ้มแต่ในใจคือเหี้ยอะไรนักหนา เออไปแล้วจะไปแล้วกลับมามาแล้วมาแล้ว
<laughs> อ่าอ่าในชุดต่อไปนะครับเป็นชุดราตรีนะครับสีเหลืองอันนี้ต้องขอบคุณชุดจากลิเชตนะครับชุดสวยมากแต่ขึ้นตรงนี้เลยลิเชตตึ้งใครสนใจก็ไปติดต่อได้นะครับพี่เขารับตัดราตรีอะไรอย่างนี้ทั่วไปหมดเลยนะครับ มาแล้วนะครับกิ่งกะหลานะครับตอนนี้อ่ะกิ่งกะหลาผัดกันกิ่งกะหลาผัดกันโพสผม
กูค่ะกูเป็นคนเอามาค่ะ
กูเป็นคนบอกให้ผมทรงนี้
กูเอามาค่ะแหม
กู
พอดีเลยตัวเองเลยแหละเอื้ออีหมวยเป็นไงมั่งเอื้อไม่ชอบเอื้อว่ายังเอื้อว่าไม่ได้
อันนี้คือลุคสุดท้ายของเราแล้วนะคะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะนี่เทน้ำไปเลยจบๆแบบผมเปียกๆเอ
เวทลุกของจริง
อ เป็นลุคของจริงเอออันนี้คือชุดว่ายน้ำของเรานะครับยังไม่หยุดเปียกผมอะ อ่าจบแล้วครับวันนี้ครับอ่าไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดอ่าตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมากค่ะ
สนุกเหนื่อยไหม
นิดนึง
ก็ต้องนิดนึงอะเนาะต้องกี่ลุคห้าลุคตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่มเป็นไง
สนุกค่ะ
ชอบไหม
ชอบชอบมาก
ลองบอกเขาสิว่ามงอยู่แค่เอื้อมไหม
อีกนิดนึงค่ะ
จะเอาไหม
เอาค่ะ
เอ้ยใครบอกว่าอ่าเนี่ยเออน้องพริมน้องหมวยเนี่ยจะถึงมงหรอจะทำได้หรออะไรอย่างเงี้ยบอกกับเขาหน่อย
ต้องดูค่ะ เพราะว่าหนูก็เต็มที่ของหนูหนูมาจริงนะ
เออเห็นนิ่งๆงี้ระวังนะจ๊ะบอกเลยพี่อินดี้ฝากกำลังใจน้องหน่อย
ก็เชื่ออยู่แล้วว่าน้องทำได้ ยังไงก็เราหวังมงอยู่แล้วแหละเราส่งอะเนาะแต่จากที่เห็นวันนี้คือน้องพัฒนาจากวันที่เจอสองวันก่อนมาก
เออ จริงคำว่าพัฒนาดีที่สุด
เราเจอกันมาแค่สามสองสามวันเองอะเราไม่ได้มีใครฝึกหรือใครสอนเขาด้วย
เออ อืม
ถือว่าเก่ง ก็เดี๋ยวรอดู
<laughs> เป็นรุ่นพี่แล้วนะแก่แล้วนะโอเคนะครับวันนี้ฝันดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพาน้องหมวยถ่ายแบบในวันนี้นะครับทั้งหมดก็ห้าลุคถือว่าน้องทำได้ดีมากน้องมีพัฒนาการได้ดีขึ้นนะครับทีมเราก็ดีใจมากๆนะครับก็จะบอกก่อนว่าฝากเป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกคอมเมนต์เราจะเอาทุกคอมเมนต์นะครับที่ให้คำแนะนำกับเราเนี่ยนะครับเอาไปพัฒนาทีมแล้วก็พัฒนาในตัวน้องน้องเนี่ยได้อ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยจริงๆแล้วเนี่ยน้องอ่ะไม่ค่อยโดนคำติไม่ค่อยโดนคำเขาเรียกอะไรให้ให้คำแนะนำอ่ะเกี่ยวกับเรื่องนางงามเลยเพราะน้องใหม่กับเรื่องนางงามมากนะครับพอน้องได้รับฟังปุ๊บน้องก็ดีขึ้นน้องก็เอาไปพัฒนาแล้วน้องเหมือนมีกำลังฮึดขึ้นมาเลยแบบว่ากูต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เราจะพัฒนาหมวยเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นแน่ๆแต่ว่าเราจะไม่พัฒนาในทางที่เหมือนคนอื่นหรือแบบบางทีอาจจะไม่ได้ถูกใจแฟนนางงามหลายๆคนว่าจะต้องโอ้โหเป็นแบบนี้แบบนางงามในยุคนี้ต้องเป็นแบบนี้เราจะลองเปลี่ยนในความเป็นนางงามเราจะคงอยู่แล้วทำให้ดีขึ้นแต่ยังคงตัวน้องไว้นะครับแล้วก็พัฒนาในด้านนางงามให้ดีขึ้นแน่ๆจำไว้ว่าพิมพ์หมวยมีคนเดียวแล้วก็เอกลักษณ์แบบนี้แหละทำให้ทุกคนชอบแน่ๆนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำคัญเลยนะครับตอนนี้นะครับน้องพิมพ์หมวยเนี่ยหรือน้องหมวยของเราเนี่ยนะครับได้ไปลงสมัครที่จังหวัดชุมพรแล้วนะครับทุกคนไปให้กำลังใจได้นะครับหรือเชียร์ได้ที่มิสแกรนด์ชุมพรนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับส่วนจังหวัดที่แล้วก็เราไม่ได้ลงแล้วนะครับเราไปลงที่จังหวัดชุมพรแทนนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะครับเราจะทำให้เต็มที่ในจังหวัดนี้ยังไงเราต้องพุ่งชนแน่นอนแล้วก็จะบอกว่าพัฒนาได้ดีขึ้นแน่ๆนะครับวันนี้ต้องฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับเดี๋ยวปีนี้จะมีคลิปดีๆอย่างนี้เบื้องหลังแบบนี้ให้ดูบ่อยๆแน่นอนครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ